สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับตรงกับวันวาเลนไทน์นะครับวันแห่งความรักเลยนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนขอบคุณนะครับสบอเบสสองเจ็ดเก้าลุ้นสนุกทุกสังเวียนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวระหว่างยกโปรโมชั่นจัดเต็มสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับโดยที่แอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอส บี บี สองเจ็ดเก้า มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอส บี บี สองเจ็ดเก้า แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยนะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับโดยที่เราส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์ส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งทุกช่องยกเว้นมวยสามยกสมัครวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูได้สี่สัปดาห์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้สมใจกับการรอคอยนะครับสำหรับแฟนมวยรอบปูนเสือนะครับวันนี้จะรู้แล้วว่าใครจะคว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบไปครองนะครับวันนี้เป็นการชิงชนะเลิศแล้วนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งก่อนนะครับคู่ที่หนึ่งนี่เป็นการชิงอันดับสามนะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบนะครับคนชนะจะคว้าอันดับสามไปครองนะครับส่วนคนแพ้ก็คว้าได้แค่อันดับสี่เท่านั้นนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับหรือว่ากบภูเขาคูต้อมบัวขาวนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรอ่าวไทยนี่วัยสิบเก้าปีนะครับจากนครศรีธรรมราชนะครับฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยพิทักษ์ทางหลวงนะครับโดยมีหมวดบูนพิทักษ์ทางหลวงเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยเพศสูงยาวเข่าแหลมนะครับแทงเจ็บไล่แขนขวางแทงยัดไส้แรงนะครับศอกสวนอันตรายเลยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรอ่าวไทยก็มีชนะคะแนนโรเบิร์ตผู้กองบัตรบางบานที่ช่องเจ็ดชนะคะแนนฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ที่ช่องเจ็ดนะครับล่าสุดนะครับตัดเชือกนะครับแพ้คะแนนให้กับฉลามเสือนายกเอท่าสาราที่ช่องเจ็ดสี่สามฟอร์มหลังนี้ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่ง ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าสยามสิบเก้าปีจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ที่ค่ายมวยสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับโดยมีไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมใกล้ๆวันชกก็จะมาทำน้ำหนักที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับอยู่ในความดูแลของเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวา มวยครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวาสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกแรงนะครับใน คล้องรัดมัดตีแข็งแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับเชิงชกฉลาดสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินฟ้าสยามก็มีแพ้คะแนนเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงที่ช่องเจ็ดชนะคะแนนพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทที่ช่องเจ็ดนะครับล่าสุดตัดเชือกนะครับแพ้คะแนนให้กับปราบพิภพเอราวัณที่ช่องเจ็ดสี่สามฟอร์มหลังนี้แพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับเทียบกันที่ฟอร์มแล้วเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรอ่าวไทยดูจะได้เปรียบเรื่องฟอร์มนะครับแล้วก็พลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับในรอบแปดคนสุดท้ายนะครับชกกันได้สนุกคู่ขี้เบียดไปเบียดมานะครับสุดท้ายแล้วเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรอ่าวไทยพลิกเอาชนะคะแนนทางด้านฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ไปได้แบบคู่ขี้เลยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าสยามดูแล้วก็มีทางด้านเข็มขัด อันดับสาม มีอันดับสามมวยรอบปูนเสือเป็นเดิมพันด้วยนะครับคนชนะก็จะคว้าอันดับสามมวยรอบปูนเสือไปครองนะครับคู่นี้สูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงคนเคยชนะมานะครับส่วนประเภทจังหวะฝีมืออาวุธเร็วเชิงชกฉลาดแต่ว่าเสียเปรียบช่วงอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับแล้วก็เคยแพ้มาด้วยนะครับวันนี้นะครับผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงดูว่าได้เปรียบช่วงได้เปรียบรูปร่างอาวุธวงในดูแล้วความความสูงความยาวโดยเฉพาะลูกขวางแทงเห็นเห็นกว่านะครับอาวุธยาวๆสูงกว่าถึงก่อนนะครับอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนน่าจะทำได้ดีกว่านะครับวันนี้ผมชอบความสูงความยาวของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ย้ำแค้นไปได้อีกหนึ่งครั้งนะครับพร้อมกับคว้าอันดับสามมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบได้สำเร็จนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวง ส่วนคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสังวานนะครับสอกาแฟมวยไทยหรือว่าสอสมานกาเมนหรือว่าเจ้าตรงโต่ยปอพินพัฒน์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนำโชคออสตึกแดงครับหรือว่าสอจารุวรรณพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสังวานนี่สิบเจ็ดปีจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมานกาเมนนะครับโดยมีเสียสมานบุญยอนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาเป็นมวยเปิดเกมอาวุธหลากหลายครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวาต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับในคล้องรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันประเภทหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับสำหรับเด็กคนนี้เพชรสังวานสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับมีแพ้คะแนนยอดมนุษย์นายกเอท่าสาราที่อตกสาม หลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกสี่นะครับยอดมนุษย์นายกเอท่าสาราที่ช่องเจ็ดนะครับล่าสุดชนะน็อกยกสามเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ที่เวทีลุมพินีวันนั้นทางด้าน เพชรมาลัยมาเข้าเวรแทนนะครับความพร้อมดูเป็นรองสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงเพชรสังวานก็มีแพ้หนึ่งนะครับแล้วก็ชนะสอง อง ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนำโชคสิบเจ็ดปีจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับคู่นี้ดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองศรีสะเกษเลยนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจารุวรรณนะครับโดยมีคุณแชมป์สจารุวรรณดูแลการฟิตซ้อมนะครับใกล้วันชกก็จะมาทำน้ำหนักต่อที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้านะครับอยู่ในความดูแลของเฮียตีนะครับสรศักดิ์แซ่ตั้งเป็นมวยซ้ายนะครับคู่นี้ซ้ายกับขวาเจอกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรนำโชคนี่เป็นมวยประเภทซ้ายอาวุธครบเครื่องหนักแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดเตะซ้ายต่อยซ้ายเจาะยางขว้างกระจกนะครับต้นๆนี้ถือว่าอันตรายเลยนะครับบูกาแลกกาชนหัวจิตหัวใจเกินร้อยเหมือนกันนะครับคู่นี้ผมมองว่าน่าจะคว้าคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์เลยนะครับเพราะเป็นประเภทบูกาแลกกาชนด้วยกันทั้งคู่นะครับโอกาสลงเปก็เป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับคู่นี้ใครโดนอาวุธใครก่อนนี่โอกาสหลับหล่นก็เป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรนำโชคนะครับมีแพ้คะแนนฟ้าวิเศษรักชาตินะครับที่อตกสามชนะคะแนนไม้สางคำสอยิ่งเจริญการช่างที่อตกสามล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรอรุณกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตที่อตกสามนะครับ สามฟอร์มหลังนี่แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองนะครับฟอร์มนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่นี้นี่ต้องบอกว่าเป็นประเภทบู๊เปิดเกมอาวุธหลากหลายหนักแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าเวทพิกัดนี้ต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนำโชคชกอยู่เป็นประจำนะครับหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นี่เป็นเวทพิกัดธรรมชาติของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรนำโชคนะครับเพราะว่าเจ้าฝ่ายแดงเพชรสังวานนี้ต้องบอกว่าชกอยู่ไม่เกินเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับวันนี้ต้องปล่อยมาเป็นหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ก็ดูว่าเป็นน้ำหนักไม่ใช่ธรรมชาตินะครับเป็นน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านฝ่ายแดงเพชรสังวานนะครับมองดูว่าเพชรนำโชคเป็นฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นน้ำหนักธรรมชาติมากกว่านะครับวันนี้ผมก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนำโชคออสตึกแดงครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนำโชคออสตึกแดง ส่วนคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับหรือว่าทีเด็ดเก้าเก้าส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเฟอร์รารี่แฟร์เทคหรือว่าจักรยานมวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงยอดเหล็กเพชรนะครับยี่สิบหกปีจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับฟิตซ้อมอยู่ในค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้านะครับอยู่ในความดูแลของเฮียตีนะครับสรศักดิ์แซ่ตั้งเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับชกมานานเลยเป็นมวยซ้ายประเภทหนักแรงนะครับเตี้ยสั้นหนาตันอาวุธหนักแรงเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับต่อยท้องต่อยหน้าสลับลำตัวนะครับเป็นมวยประเภทอาวุธหนักแรงเลยครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกชกกับใครแต่เป็นมวยประเภทเตี้ยสั้นนะครับหนาตันชกกับใครนี่ไม่เคยเสียเปรียบไม่เคยได้เปรียบเรื่องรูปร่างเลยนะครับจะเตี้ยกว่าคู่ต่อสู้ตลอดเลยแต่ว่าอาวุธนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพชรหนักแรงต้นๆอันตรายเลยนะครับสามฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนลุ่งกิจบอลุ่งโลดที่ราชดำเนินนะครับแพ้คะแนนตะเภาแก้วสิงห์มาวินที่ราชดำเนินล่าสุดแจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนเสกสรรอขวัญเมืองที่โคราชนะครับสามฟอร์มหลังนี่แพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่ง ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเฟอร์รารี่นะครับยี่สิบสามปีจากสุราษฎร์ธานีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแฟร์เทคนะครับอยู่ในความดูแลของเสี่ยเปรมเสี่ยบรรจงบุษราคำวงนะครับเป็นผู้จัดการและก็เป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องสูงยาวนะครับเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับยัดไส้แรงศอกสวนอันตรายเลยนะครับเป็นมวยประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับคู่นี้ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับเฟอร์รารี่ดูจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างสรีระส่วนสูงนะครับได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเฟอร์รารี่ก็มีชนะคะแนนทักษิณเล็กสิทธิ์ประกายฟ้าที่ลุมพินีชนะคะแนนเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับที่นครศรีธรรมราชที่บ้านเกิดตัวเองนะครับล่าสุดนะครับเปลี่ยนสีเสื้อใหม่นะครับเป็นแฟร์เทคนะครับชกที่ช่องเจ็ดสีก็โชว์ฟอร์มเข้าตาเลยนะครับวันนั้นอาจจะ ชกไว้ขัดใจเซียนมวยเหมือนกันนะครับวันนั้นชนะคะแนนทางด้านทักษิณเล็กสจเปียกอุทัยที่ช่องเจ็ดนะครับก็มีส่วนราคาบ้างนิดหน่อยนะครับสามฟอร์มหลังนี้ต้องบอกว่าชนะรวดทั้งสามไฟต์นะครับสำหรับฟอร์มของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเฟอร์รารี่นะครับ คู่นี้นะครับเก๋ากระดูกดีอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดเหล็กเพชรแต่ว่าเสียเปรียบช่วงเสียเปรียบลุ่งละรูปร่างนะครับแต่ว่าอาวุธหนักแรงด้วยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เบอร์มวยชื่อมวยชั้นมวยอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าดูว่าได้เปรียบช่วงได้เปรียบรูปร่างนะครับได้ลอยกว่าได้สูงกว่าเห็นเห็นเลยนะครับแต่ว่าชกก็ชกถือว่าชกไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพราะว่าไฟที่ชนะทางด้านเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนั้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสามนะครับวันนั้นยังใช้สีเสื้อ จักรยานมวยไทยอยู่นะครับหลังจากนั้นแล้วก็หายไปเลยนะครับหายไปสิบเดือนนะครับกลับมาไฟล่าสุดชกที่ช่องเจ็ดสีเปลี่ยนสีเสื้อไปเป็นแฟร์เทคนะครับเหลือเวทีไปสิบเดือนวันนั้นกลับมาไฟแรกนะครับในรอบสิบเดือนก็ถือว่ายังชกไว้ไม่ดีนะครับแต่ว่าก็ถือว่าถูกใจกรรมการนะครับกรรมการก็ชูส่วนราคาไปนิดหน่อยนะครับถ้ายังจำกันได้ถือว่าไฟแรกกลับมายังชกไว้ไม่ดีนะครับส่วนไอ้เจ้ายอดเหล็กเพชรนี่ฝ่ายแดงนี่ก็ต้องบอกว่าหลังๆนี่ฟอร์มก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับแพ้ลูดเลยเหมือนกันนะครับเพิ่งจะมาสะดุดเพิ่งจะมาแจ้งเกิดในไฟล่าสุดที่ชนะเสกสรรอขวัญเมืองได้เท่านั้นเองนะครับซึ่งก่อนนั้นนี้ สี่ห้า ฟอร์มหลังนี่ต้องบอกว่าแพ้รวดเลยนะครับต้นๆนี่อันตรายแต่ปลายๆเจอคู่ต่อสู้ที่สูงยาวกว่าก็แล้วก็โดนเสียบเข่าแรงๆไปสุดท้ายก็พลิกแพ้อาวุธ คู่ต่อสู้ที่ยาวๆสูงๆยาวๆมาหลายไฟเลยนะครับเพิ่งจะมาแจ้งเกิดในไฟล่าสุดที่ชนะเสกสรรอขวัญเมืองเท่านั้นเองครับแล้ววันนี้ต้องมาเจอกับคู่ต่อสู้ที่สูงๆยาวๆอย่างเฟอร์รารี่อีกแล้วนะครับต้นๆนี่ถือว่าอันตรายนะครับฝ่ายแดงยอดเหล็กเพชรนี่ครับนะครับหมัดหนักศอกคมนะครับโดยเฉพาะลูกต่อยท้องสลับใบหน้าคู่ต่อสู้เสียอาการ ยุบเมื่อไหร่นี้เสร็จทันทีนะครับแต่ว่าถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับไม่หล่นนะครับผมมองว่าทางด้านเฟอร์รารี่นะครับน่าจะอาศัยความสูงความยาวนะครับไม่ปะทะมากไม่แลกมากนะครับเพราะว่ารู้ว่าทางด้านยอดเหล็กเพชรนี่ประเภทอาวุธหนักแรงนะครับ อาจจะใช้วิธีการขวางเสียบ ขำแทงนะครับไม่ต้องคล้องคอนะครับเพราะว่าไม่ต้องปะทะ กับทางด้านยอดเหล็กเพชรมากนะครับเพราะว่ายอดเหล็กเพชรนี่อาวุธหนักแรงอยู่แล้วใช้วิธีการขวางเสียบค้ำแทงแทนนะครับท้ายๆผมมองว่าน่าจะอาศัยความสูงความยาวนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเฟอร์รารี่เบียดเอาชนะคะแนนทางด้านยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสามยกผ่านไม่หลับไม่หล่นมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเฟอร์รารี่แฟร์เทค ส่วนคู่ที่สี่นะครับสมการรอคอยนะครับสำหรับแฟนมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบนะครับคู่ที่สี่เป็นการชิงชนะเลิศนะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบนะครับคนชนะจะคว้า อันดับหนึ่งมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบนะครับส่วนคนแพ้ก็จะคว้าอันดับสองนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือฉลามเสือนายกเอท่าสาลานะครับหรือว่าฉลามขาวอบตสาโรธส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับปราบพิภพเอราวัณนะครับหรือว่าสอศักดิ์มณีพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับฉลามเสือสิบแปดปีจากนครศรีธรรมราชนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับโดยมีตู่ นายกเอท่าสาลาหรือว่าสุรกิจมิ่งเมืองนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็มีคุณอภินันท์ชาวลิตนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยเปิดเกมเข่าอาชีพนะครับเชิงไม่สนชนลูกเดียวนะครับคล้องรัดมัดตีเดินปั้มจับตีคล้องโหนโยนตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับมวยเพชรเข่าในอาชีพเข่าในเหนียวแน่นเลยสามฟอร์มหลังนะครับมีชนะคะแนนเดโชเล็กบอบริลักษ์ที่ช่องเจ็ดชนะคะแนนดาบดำปตททองทวีที่ช่องเจ็ดนะครับล่าสุดนี้ตัดเชือกนะครับชนะคะแนนเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงที่ช่องเจ็ด สามฟอร์มหลังนี้ชนะรวดทั้งสามไฟต์นะครับฟอร์มสดในช่วงนี้ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับปราบพิภพ ยี่สิบปีจากจังหวัดสงขลานะครับคู่นี้ แชมป์บอกว่าน่าจะอยู่ที่ภาคใต้แน่นอนนะครับเพราะว่าทั้งคู่เป็นมวยมาจากภาคใต้นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินปราบพิภพนี่ยี่สิบปีนะครับจากจังหวัดสงขลานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเอราวัณนะครับโดยมีร้อยตำรวจโทนะครับบังลีนะครับร้อยตำรวจโทเกียรติศักดิ์มูดอเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วนะครับดักเตะดักแทงศอกสวนอันตรายฟอร์มสดนะครับเป็นหนึ่งเดียวนะครับที่ชกมวยรอบปูนเสือครั้งนี้แล้วยังไม่แพ้ใครนะครับครั้งนี้ถ้าชนะนี่ถือว่าได้สองเด้งเลยนะครับเพราะว่าจะได้เสื้อสามารถด้วยแล้วก็ได้แชมป์ด้วยนะครับถือว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินปราบพิภพนี่ลุ้นสองต่อเลยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับมีชนะคะแนนเดโชเล็กปอบริลักษ์ที่ช่องเจ็ดนะครับชนะคะแนนดาบดำปตททองทวีที่ช่องเจ็ดล่าสุดนะครับตัดเชือกชนะคะแนนฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนี่สดเหมือนกันนะครับแพ้ สดไม่แพ้กันเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟต์แต่ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นหนึ่งเดียวนะครับที่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับในมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบครั้งนี้เจ้าทางด้านฝ่ายแดงฉลามเสือนี่มีสะดุดแพ้หนึ่งไฟต์นะครับวันนั้นแพ้พลิกให้กับทางด้านดาบดำปตททองทวีไปนะครับก็ถือว่า เสียสถิติไปหนึ่งไฟนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินปราบพิภพนี่ต้องบอกว่าสดมากๆเลยนะครับชกมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ลุ้นเสื้อสามารถในไฟนี้ด้วยนะครับถ้าชนะนี่จะคว้าแชมป์ปูนเสือครั้งที่ยี่สิบพร้อมเสื้อสามารถด้วยนะครับกำลังใจดีแน่นอนนะครับอัดฉีดค่อนข้างเยอะด้วยนะครับคู่นี้วัดกันที่นอกกับในนะครับเพราะทางด้านฝ่ายแดงฉลามเสือนี่เป็นประเภท เข่าในเหนียวแน่นเลยนะครับเป็นมวยขวาคู่นี้ซ้ายกับขวาเจอกันนะครับฝ่ายแดงฉลามเสือเป็นมวยเข่าในเหนียวเป็นมวยขวานะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินปราบพิภพเป็นมวยซ้ายซ้ายกับขวาเจอกันนะครับแต่ว่าเป็นมวยเพชรวงนอกจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วนะครับต้นๆนี่ยังไงผมก็มองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับปราบพิภพนี่อาวุธเร็วกว่านะครับต้นๆนำไปก่อนแน่นอนนะครับท้ายๆถ้าไม่ปะทะวงในมากนะครับเพราะว่ารู้ดีว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับฉลามเสือนี่เป็นมวยเข่าอาชีพปะทะวงในแล้วดูเสียเปรียบนะครับวงนอกดูได้เปรียบนะครับชิงทำนะครับแล้วเตะซ้ายนะครับแล้วก็ถีบดักเตะดักถีบนะครับแล้วก็วนออกซ้ายออกขวาออกข้างนะครับประคองตัวดีผมมองว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านฉลามเสือนายกเอท่าสารานะครับพร้อมกับคว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบไปครองได้สำเร็จนะครับพร้อมกับคว้าเสื้อสามารถด้วยนะครับคู่ที่ผมมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับปราบพิภพเอราวัณ สำหรับวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับ มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักมวยสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับอาจมีการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นมวยชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับเราจึงต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงสืบให้รู้แล้วก็สืบให้ลึกว่านักมวยตัวไหนมาดีกว่ากันกระแสอยู่ฝั่งไหนเยอะกว่ากันนะครับอย่างที่บอกนะครับข้อมูลดีข้อมูลลึกก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับฉะนั้นต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับแล้วก็ขอฝากกับพี่น้องแฟนมวยไว้ด้วยนะครับช่วงนี้ โรคโควิด สิบเก้า ก็ถือว่าเบาบางลงแต่ยังไม่หายไปจากประเทศไทยนะครับก็ช่วยกันระวังนะครับการอย่าตกนะครับ ก่อนออกจากบ้านนะครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับล้างมือบ่อยๆแล้วก็เว้นระยะห่าง social distancing นะครับอย่าลืมนะครับทำสามอย่างนี้ให้เป็นประจำนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกผมคิดว่าเราน่าจะผ่านไปได้ด้วยกันนะครับผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลสุขภาพให้ดีๆนะครับเราจะต้องผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ